เมนูมื้อนี้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ กำลังตุ๋นเดือดแล้วใหม่ๆ กำลังฮ้อนๆ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นสไตล์หนูเนาะค่ะพี่น้อง มาเบิ่งกันว่าหน้าตารูปร่างสิเป็นจั่งใดจ้า สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูเส้นค่ะพี่น้อง ก็คือก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นหนูนี่นะคะพี่น้อง สิเน้นตีนไก่เนาะค่ะ นี่ค่ะ สิเน้นตีนไก่ค่ะ ส่วนน่องไก่นะคะ ก็สิบ่เน้นปานใดค่ะพี่น้อง กินคนละน่องสองน่องก็พอค่ะ แต่ว่าตีนไก่นี่สิเน้นแน่หน่อยนึงค่ะ เพราะว่าถ้ามันเหลือเฮาก็มาเฮ็ดน้ำจิ้ม น้ำส้มพริกตำกินเป็นพะโล้ได้เลยค่ะพี่น้องนะคะ ส่วนผสมก็มีแค่นี้แหละค่ะพี่น้อง มีตีนไก่กับน่องเล็กแค่นั้นค่ะ แล้วส่วนเครื่องเทศนะคะพี่น้อง หนูก็จะมี นี่ค่ะ รากผักชี รากใบขึ้นฉ่าย รากใบกุ้ยช่ายนะคะพี่น้อง อันนี้คือเห็นนี่คือผงพะโล้นะคะ แล้วก็อบเชย โป๊ยกั๊ก อบเชยอย่างละนิดละหน่อยค่ะ กระเทียม แล้วก็พริกไทยค่ะพี่น้อง เพราะว่าพวกเครื่องเทศ พวกโป๊ยกั๊ก อบเชยนี่สิบ่เน้นปานใด เพราะว่าเฮาสิมีผงก๋วยเตี๋ยวน้ำข้นใส่ลงไปนำเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็สิมีหัวไชเท้ากับแครอทต้มเป็นน้ำซุปค่ะ แต่ก่อนหนูเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นนะคะพี่น้อง หนูสิแยกน้ำ อันนี้หม้อตุ๋น อันนึงหม้อน้ำซุปค่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้หนูสิเฮ็ดหม้อเดียวกันเลยค่ะ เทิงน้ำซุปนี่ล่ะค่ะพี่น้อง คือไก่ตุ๋นนี่ล่ะ คือเป็นน้ำซุปไปเลย รสชาติหนูก็เลยสิบ่หวานจัด บ่เค็มจัดเนาะค่ะพี่น้อง เอาพอกลมกล่อมซื่อๆ นี่ค่ะ เอาละค่ะ หนูจะใส่ไก่ลงไปก่อนนะคะพี่น้อง น้ำหนูสังเกตเบิ่งเด้อค่ะ น้ำหนูก็สิให้เดือดพอเป็นฟองอากาศซื่อๆ หนูสิบ่ให้เดือดแฮงเนาะค่ะพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือใส่ลงไปเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นนะคะพี่น้อง บ่ยุ่งยากค่ะ เฮ็ดง่ายค่ะ แต่ว่าสิใช้เวลาเคี่ยวแหน่แค่นั้นล่ะค่ะพี่น้อง ส่วนการปรุงของหนูนี่ก็ง่ายๆ บ้านๆ สไตล์หนูคือเก่าค่ะพี่น้อง บ่มีหยังยากค่ะ เฮ็ดกับข้าวของหนูนี่ง่ายสุดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ก็ใส่เครื่องเทศลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยหัวไชเท้ากับแครอท เพิ่มความหวานค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ก็จะเป็นเส้นเล็กนะคะพี่น้อง จะเป็นเส้นเล็กน้ำค่ะ ไก่ตุ๋นก็สิบ่มีผักเด้อค่ะพี่น้อง บ่ต้องแปลกใจเด้อว่าพวกหนูเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว เวลาเฮ็ดให้เบิ่งแล้วเรียบร้อยสิบ่มีผักแบบว่าโหระพาหรือว่าอิหยังซี้ค่ะ เพราะว่าที่นี่เขาบ่กินผักกันค่ะ ถ้ากินเป็นก๋วยเตี๋ยวก็คือก๋วยเตี๋ยวเลย สิบ่กินโหระพา บ่กินอิหยังจั่งซี้ค่ะพี่น้อง หรือว่าถั่วงอกก็ต้องสุกเลยค่ะ นะคะพี่น้อง แต่ว่าถ้าอย่างมีแหน่ก็สิมีผักกาดหอมแค่นั้นล่ะค่ะ เอาเนาะค่ะ เดี๋ยวหนูสิต้มไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง ให้มันเดือดจนช้อนฟองอากาศได้ เดี๋ยวหนูสิพามาปรุงค่ะ เพราะว่านอกจากนั้นก็บ่มีหยัง นอกจากเฮาปล่อยให้มันเดือดตามสไตล์ของมันเนาะค่ะพี่น้อง กะส่วนพวกเส้นก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเครื่องต่างๆ อันนี้หนูก็สิบ่ได้ลวกให้เบิ่งเนาะค่ะ แต่หนูสิปรุงให้เบิ่งว่าสไตล์ของหนูเป็นจั่งใดการเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะพี่น้อง รับรองว่าพี่น้องเห็นก็สิฮู้เลยว่าบ่ยุ่งยากเลย มีแค่เส้นกับน้ำก็กินได้ค่ะ ของหนูนี่นะคะพี่น้อง เอาละจ้ะ เดี๋ยวรอให้มันเดือดจักคราวหนึ่งค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง พอฟองอากาศเริ่มขึ้นมาสิเนาะค่ะ เฮาช้อนเลยค่ะพี่น้อง อย่ารอให้มันแตกฟองค่ะ เพราะว่าถ้ามันแตกฟองแล้วมันจะช้อนยากเนาะค่ะ นี่ค่ะ ช้อนไปเรื่อยๆ ค่ะ อันนี้เหตุผลที่หนูบ่ใส่พวกผ้าขาวบางลงไปนะคะพี่น้อง ข้อเสียของมันคือ เฮาก็สิช้อนเม็ดพวกเครื่องเทศออกมานำค่ะ นะคะพี่น้อง มันก็สิบ่เพิ่มความหอมปานใดค่ะ แต่ว่าสำหรับบ้านหลังนี้เขาเจ้าบ่เน้นความหอมค่ะพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังค่ะ ออกนิดๆ หน่อยๆ นะคะ แต่ถ้าบ้านเฮาบ่มีผ้าขาวบางก็ใส่ไปซี้เลยล่ะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ พอเดือดได้จักคราวหนึ่งค่ะพี่น้อง หรี่ไฟลงเลยค่ะ การที่เฮาหรี่ไฟลงสิเฮ็ดให้ไก่นุ่มค่ะพี่น้อง ให้พวกตีนไก่ พวกน่องไก่นี่มันสินุ่มเปื่อย เปื่อยแบบเปื่อยนุ่มนะคะพี่น้อง บ่ได้เปื่อยเนื้อแข็งกระด้าง เพราะว่าเฮาใส่ไฟอ่อนเคี่ยวเนาะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือหนูเฮ็ดในบ้านหลังนี้นะคะ ในครัวหนูจั่งซี้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าหนูก็บ่ได้เก่งพอสิบอกว่ามันดีมันเบิดอิหยังซั้นเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าหนูเฮ็ดกับข้าว หนูเฮ็ดกินดู หนูสิฮู้ว่าใส่ไฟประมาณใด ใส่เครื่องปรุงประมาณใดเนาะค่ะพี่น้อง พอเริ่มเดือดส่ำนี้ค่ะ หรี่ไฟเลยค่ะ พวกหนังไก่ ขาไก่ แล้วก็น่องไก่นี่ค่ะ มันสิเปื่อยนุ่มนวลชวนกินค่ะพี่น้อง เนาะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาเฮาใส่ลงไปในหม้อค่ะ อย่าถ่าให้น้ำเดือดแฮงค่ะพี่น้อง พอเป็นฟองอากาศอยู่ข้างหม้อเนี่ย ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ รับรองบ่มีคาวเด้อค่ะพี่น้อง บางคนก็สิย้านมันคาวนะคะ บ่คาวค่ะ เพียงแต่เฮาอย่าไปคนมันค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปกับใส่เครื่องเทศไปแค่นั้นละค่ะ นะคะ อันนี้คือหนูเฮ็ดกินดู หนูก็เลยบอกให้ฮู้ค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆ บางคนหรือว่าหมู่พวกอาจสิมีเคล็ดลับดีๆ กว่านั้นก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ แต่อันนี้สำหรับครัวบ้านหนูนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆ ช้อนฟองไปเรื่อยๆ ค่ะ ช่วงนี้ก็บ่มีหยังนะคะ ช้อนฟองให้เบิ่งก็คุยกันไปนำนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ เมนูก๋วยเตี๋ยวนี่กินเป็นอาหารกลางวันนะคะพี่น้อง จะเป็นเมนูเส้น พวกอาหารกลางวันนี่ส่วนมากหนูจะเฮ็ดเป็นอาหารจานเดียวค่ะ บ่ข้าวผัดกับก๋วยเตี๋ยวค่ะพี่น้อง แต่ก่อนนี่กับก๋วยเตี๋ยวนี่ทุกมื้อเลยนะคะ อาทิตย์หนึ่งค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น ก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีก ก๋วยเตี๋ยวหมูสับ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก แต่ว่าบ้านหลังนี้เพิ่นบ่กิน ผู้เจ้านายเพิ่นบ่กิน เป็นลูกชิ้นนี่สิบ่ค่อยกินค่ะพี่น้อง เขาเจ้าสิบ่กินปานใดค่ะ จะเป็นก๋วยเตี๋ยวก็เป็นไก่ล้วนๆ ค่ะ ค่ะ แล้วก็มื้อนี้หนูก็จะใส่ผงปรุงรส ผงก๋วยเตี๋ยวเป็นของนี่ค่ะ น้ำข้นแบบนี้นะคะ ของฟ้าไทยค่ะพี่น้อง อันนี้หนูบ่ได้โฆษณาให้ฟ้าไทยเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ว่าน้ำก๋วยเตี๋ยว บ่ว่าน้ำแกงจืดอีหยัง หนูสิใส่ของยี่ห้อนี้เบิดค่ะพี่น้อง เวลาเฮากินแล้วรู้สึกว่าน้ำซุปมันกลมกล่อม มันสิบ่มีกลิ่นของไขมันสัตว์นะคะพี่น้อง เขาจะบอก มันสิบ่มีกลิ่นไขมันสัตว์ค่ะ มันสิบ่มีกลิ่นเหม็นๆ คือสาบไก่หรือหยัง สิบ่มีค่ะ หนูชอบตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวปกติน้ำใสทั่วไปค่ะ หนูก็จะใส่นี่ค่ะ น้ำซุปแบบสีฟ้านะคะ อันนี้คือให้เบิ่งซื่อๆ เด้อค่ะพี่น้อง บ่ได้ว่าโฆษณาให้เพิ่นดอกค่ะ แต่ว่าหนูใส่แบบนี้ประจำ หนูแซ่บแบบนี้ค่ะ ค่ะ ค่อยๆ สอนฟองไปเรื่อยๆ ค่ะ สอนจนเฮาบ่มีฟองขึ้นมาค่ะพี่น้อง ค่อยใส่พวกผงปรุงรสลงไปเนาะค่ะ แล้วก็เคี่ยวต่อจนไก่เปื่อย แล้วก็ใส่น้ำตาลนี้ น้ำตาลนี้ใส่หลังสุดค่ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าใส่ลงไปเลยมันสลัดไก่ เฮ็ดให้ไก่มันกระด้างค่ะ พอเคี่ยวได้สักประมาณ 30 นาทีหรือเกือบชั่วโมงหนึ่งค่ะ ค่อยใส่น้ำตาลลงไปเนาะค่ะ เพราะว่าบ้านหนูนี่สิเคี่ยวไก่ประมาณชั่วโมงกว่าๆ เพราะว่าสิกินแบบนุ่มเลยค่ะ เอาละจ้ะ ได้ดูสอนฟองไปเรื่อยๆ ค่อยมาเบิ่งกันตอนปรุงอีกรอบค่ะ เอาละจ้ะพี่น้อง หลังจากหนูเคี่ยวมาได้ 30 นาทีเนาะค่ะ หนูก็จะเริ่มปรุงค่ะพี่น้อง ปรุงหนูก็จะใส่ผงก๋วยเตี๋ยวฟ้าไทยสูตรน้ำข้นเนาะค่ะ นี่ค่ะ เพิ่มความหอมของเครื่องเทศค่ะ ใส่ไปประมาณครึ่งซองค่ะพี่น้อง หนูก็จะใส่ซีอิ๊วดำนิดนึง ทำสีค่ะ อันนี้คือสไตล์หนูเด้อจ้ะพี่น้อง แล้วก็ซีอิ๊วขาวหน่อยนึง นี่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลค่ะ น้ำตาลนี่หนูจะใส่สองแบบเลยค่ะ น้ำตาลทรายกระบวยหนึ่งค่ะ ค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลนี่ น้ำตาลปี๊บมันสิบ่ค่อยหวานปานใดดอกค่ะพี่น้อง มันสิแบบว่าต้องใส่เยอะแน่ นี่ค่ะ ทั้งเบิดน้ำตาลก็สิสองช้อนนะคะพี่น้อง พี่น้องบางคนสิสงสัยว่าใส่หลายปานนี้มันสิหวานบ่ค่ะ มันก็สิเข้าไปในโตไก่เนาะค่ะ มันก็สิรัดเข้าไป แต่ว่าไอ้น้ำซุปเฮานี่เฮาสามารถ ถ้าหวานจัดหรือว่าเค็มจัด เฮาสามารถเติมน้ำลงไปได้ค่ะพี่น้อง ทีนี้ก็เคี่ยวไว้ค่ะพี่น้อง เคี่ยวไว้จนกว่ามันสิเปื่อยเข้าเนื้อเนาะค่ะพี่น้อง เข้าเนื้อเข้าหนังเฮาแล้วก็แค่นั้นนะคะ ก็ลวกเส้นกินได้เนาะค่ะพี่น้อง นี่คือการเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นสไตล์หนูง่ายๆ ค่ะพี่น้อง วิธีของหนู สูตรของหนูนี่คือเฮาบ่ต้องพิธีรีตองอิหยังมากมายค่ะ เฮาสามารถต้มกินได้เลยค่ะพี่น้อง เอาความแซ่บความนัวในการปรุงเนาะค่ะ เอาละจ้ะ เดี๋ยวหนูขอเคี่ยวไปเรื่อยๆ จนมันเปื่อยเนาะค่ะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ ค่อยมาเฮ็ดเส้นก๋วยเตี๋ยวกันจ้า เอาละจ้าพี่น้อง หลังจากหนูตุ๋นมาได้ชั่วโมงหนึ่งนะคะ ชั่วโมงกว่าๆ เลยล่ะค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ไก่ตุ๋นหนูก็จะหน้าตาประมาณนี้ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ กำลังเปื่อยๆ กำลังแซ่บเลยค่ะพี่น้อง สำหรับบ้านนี้เพิ่นกินเปื่อยนะคะพี่น้อง มันก็เลยสิแบบจะสีนะคะ นี่ค่ะ น่องไก่ตีนไก่นี่ค่ะพี่น้อง สลอนออกมาเบิดเลยค่ะ นี่ค่ะ กำลังแซ่บนะคะพี่น้อง แล้วก็น้ำซุปนะคะพี่น้อง หนูก็จะเอาน้ำนี่แหละค่ะใส่ เพราะว่าหนูปรุงไว้ในรสชาติที่กำลังกลมกล่อมพอดีค่ะ บ่หวานบ่เค็มเกินไปค่ะ คือซดได้อะค่ะพี่น้องนะคะ บอกง่ายๆสิค่ะ นี่ค่ะ หัวไชเท้าแครอทหนูใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ส่วนเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะพี่น้อง หนูก็สิบ่ได้ลวกให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าอันนี้ก็ง่ายๆ หนูสิให้เบิ่งตอนที่หนูใส่ถ้วยแล้วเรียบร้อย ปรุงสำเร็จแล้วค่ะพี่น้อง ค่อยมาเบิ่งกันว่ามีอีหยังแหน่ เฮ็ดจั่งใดแหน่ในเส้นก๋วยเตี๋ยวหนูเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าแค่ลวกกับคลุกกระเทียมเจียวกับตักน้ำใส่แค่นั้นค่ะพี่น้อง เป็นที่หนูเฮ็ดง่ายๆนะคะ สไตล์หนูเนาะค่ะพี่น้อง เอาละจ้า เฮามาเบิ่งตอนสำเร็จรูปเลยค่ะ แล้วล่ะจ้าพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นหนูค่ะ ง่ายๆ บ้านๆ สไตล์หนูนะคะพี่น้อง ความแซ่บความอร่อยสิอยู่ที่ไก่ตุ๋นกับตีนไก่นะคะพี่น้อง แล้วก็สิอยู่ที่น้ำซุปค่ะ นี่ค่ะ สีสันหน้าตาออกมานี่ค่ะพี่น้อง ใส่กระเทียมเจียวหอมๆ โรยด้วยต้นหอมผักชี แล้วก็ใบขึ้นฉ่ายนะคะพี่น้อง เส้นก๋วยเตี๋ยวลวกกำลังเปื่อยๆ นุ่มๆ ค่ะ นี่ค่ะ กำลังพอดีกินค่ะ ส่วนอันนี้นะคะพี่น้อง ตีนไก่ตุ๋นที่เฮาตุ๋นไว้ค่ะ เอามากินแกล้มอีกค่ะพี่น้อง ถ้าบ่พอเฮาก็กินไปนำค่ะ กินเส้นไปนำนะคะพี่น้อง เอาขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ กำลังเปื่อยๆ นุ่มๆ หอมๆ ค่ะ ส่วนผักก็สิมีแต่ผักกาดหอมอย่างเดียวค่ะพี่น้อง ก็สิค่อนข้างสิแก่แน่หน่อยนึงค่ะ นี่ค่ะ เอามากินกับนะคะพี่น้อง แล้วก็บักพริกป่นค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย น้ำส้มพริกดองค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ การเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวของเฮานะคะพี่น้อง ง่ายๆ บ้านๆ ค่ะ บ่ยุ่งยากนะคะพี่น้อง แต่ใช้เวลาเคี่ยวในแค่นั้นล่ะค่ะ นี่นะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอค่ะพี่น้อง ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า เข้ามาเว้านัวหัวม่วนด้วยกันค่ะพี่น้อง มื้อนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นค่ะพี่น้อง ตีนไก่ตุ๋นเนาะค่ะ มาจ้า แซ่บๆ ค่ะ